โอเคสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับ Main World นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผม ขออนุญาตปิดเสียง เพลงก่อนแล้วกัน ก็ เราจะมาเล่น Mine Survival ไม่ใช่ Main World Mine Survival นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอ ดูก่อนว่าเราจะเล่นเป็นแบบไหน Reset Setting Reset เดี๋ยวตอนนี้เรามีเงินอยู่ 3,000 เอ็มมาแล้วหรือเปล่า แล้วก็ 20 เจมแดง หมวก ลูกเต๋าไม่มีเลย ต้องสุ่มเอาเหรอ สุ่มสัตว์เลี้ยงก่อน มาดูว่าจะได้อะไร ตัวอะไรเนี่ย ซินเคนและคูนเหรอ อ๋อ แบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของกระโปรงนั่นเอง แล้วก็ อะไรเนี่ยพอกันดอนระบิดเหรอเฮดใส่หัวแน่นอน มา ขอใส่ก่อน อยู่ไหนเอ่ย อุ้ย ช่วยซ่อมน่าจะโอเคมั้ง เรื่องหัวใจห้าโอ้โหแหววเชียว ไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรเนี่ย อันนี้50เจม เราต้องเริ่มตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม เราต้องเริ่ม เดี๋ยวเราลองเล่นเป็น easy แล้วกันเนาะ โอเค เริ่มเลย เพราะว่าจำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนานมาก แบบ เฮ้ย ใช่ your hand me now บลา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 กูดลัก เรียบร้อยวิทยุสายหายไปแล้ว เรดี้ เพื่อ ไอ้หนุ่มชมพู โป่งนี่อะไร หญ้าเฮิบเฮิบทำอะไรได้วะ อันนี้หญ้าเอ้ย ตัดไม้ ตามสูตรเกม Survival เลย วันแรกก็ตัดไม้เลย โปะได้มา4อัน ไหน อันนี้อะไร Work Table ใช้ไม้6วิน้องตาย ถางยาก ตัดไม้ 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 อิช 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 โบะ โอเค เก็บ 8อันละ สร้างโต๊ะคราฟได้ละ หรือเปล่า โต๊ะอะไรไม่รู้ เดี๋ยว ขอเดินดูหน่อย นอนก็ถางยาไปแล้วกัน อุ้ย นี่เวลา อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ดูได้ด้วย ปวดขี้แล้ว เดี๋ยว ขออนุญาตตัดไม้แป๊บหนึ่ง ตัดเอ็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 ด ตัดไม้มา6 อัน ตามออกไป ทำอะไรอันนี้อะไร แบนเดดอันอ๋อนี่ไงขวาน วูดแอค ตัดขวาเลย โป๊ะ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 โอ้โห รู้สึกไม่ต่างจากใช้มือทีเดียวเชียว โอ้ย โอเค โป๊ะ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  เสียงอะไรวะเหมือนหมูเลย แต่ไม่น่าใช่หมู ทำขวาน ขุดหิน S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  แตกสิ โอเคเสร็จแล้ว ได้หินมา4 อันไหนทำอะไรได้บ้าง เฮ้ยเสียงอะไรอะ ขวานใช้5 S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  อุ้ยมีไก่ด้วยอะไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่อะเลี้ยงลูกมาจนใหญ่อะ มา ได้นี่แหละได้ขวานเอาที่ขุดดีกว่า เอาที่พี่แอ๊กแตกเหรอ แตกไวจัง นี่หรอเสียงกวางหรอนึกว่าหมู มันร้องแอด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 อะ แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกมันร้องแอดมันเปลี่ยนเสียงเลยอะ เองก็เกินว่ะ โอ้โหไก่นี่ก็ขันไม่หยุดเลยโดนกูโซ่ยแน่ โซ่ยไก่เลย เออเออเออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงมันงูเลย สี ตัดเลยหนุ่มชมพูแมงแหววเหลือเกิน เฮียเพื่อนกูเฮ้ยกระโดดตัดโบะโบะโบะโอ้โหจะแตกละ ฟังแปะเฮ้ยน้ำ เราอยู่รอดได้ด้วยการดื่มน้ำ มนุษย์เขาบอกว่ามนุษย์ ไม่กินข้าวไม่เป็นไรแต่ต้องกินน้ำ เฮ้ยเฮ้ย แมงมุมกลัวที่ไหนอะมันอิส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 โอ้ยอิสอิสนี่ตายหาซะ มีดอกไม้อันซันอันนี้ทำแบนเดดได้ เก็บ เอ็ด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 โบ ทำมานี่ให้6เลยเหรอ เฮ้ยต้นนี้มีแอปเปิลตัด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  เอ็ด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  เอ็ดเอ็ดเอ็ด ตัดไม้ตัดไม้ เรียบร้อย ตัดเลย มาได้แล้ว ตัวคราฟเรา ใช้ไงอ่ะ กดค้างโอ้ย เอ้ยมืด มืดตึ๊บเลยกูทำอะไรได้บ้างเนี่ยชิบหายอ่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยวะ ไม่มีทานนะเดี๋ยวเห็นทานอยู่แป๊บๆเดินมาดูแป๊บ เลือดก็ไม่มีข้าวก็หิว แถวนี้เปล่าทาน ชิบหายแล้ว ทานอยู่ไหนวะ กูเจอแต่อะไรไม่รู้เนี่ย หนูอยากได้ถ่านครับพี่ พี่เอาถ่านมาให้หนูเถอะ เอาหินไปก่อนไอ้น้อง ถ่านแพงพี่เผาอยู่เฮ้ยบ้าหรือเปล่า ยังไงเจอถ่านแล้วกูเดินมั่วๆกูก็เจอถ่านได้วะ คนจะดวงดีเนาะ กลับทางนี้จำได้ เฉียงเฉียงหน่อยเอ๊ะทำไมกูไม่ทำท็อตก่อนเออนี่ เออลากมา นี่ไง แต่ก็ไม่เห็นเป็นตัวอะไรนี่หว่า งั้นกูขอถ่านหาถ่านก่อน เออนี่ ทำถ่านเพิ่ม เอาแตก โอ้โถไอ้หนุ่ม ไม่เป็นไร เราทำเพิ่มได้ ขาดอะไรอ่ะ ขาดหินเหรอ ไม่ขาดไม้ตัดไม้ก่อน เอ็ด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 เอสเอสโอ้ยช้าละ กูรอดแหละ ก็ไม่เห็นน่ากลัวนี่หว่า อ่ะฝนตกอีก อย่าสาวเลยฝนตกเลยกูจะบ้า ไม่เป็นไร ฝนตกจะไม่ได้มีน้ำสะอาดกิน เฮ้ยขาดอะไรอะวะ สโตนกูก็พอนี่ อ๋อมันต้องใช้อันนี้ก่อนโอ้โหไอเราก็ไม่รู้ซะด้วยดิ ไอเราก็ซื้อซะด้วย เดี๋ยว ขอขุดก่อน มานี่ เอาถ่านไปเยอะ เดี๋ยวมันใกล้พังแล้วก็ใช้เหล็กคราฟเหล็กเลย เริ่มมีความรู้ เริ่มฉลาดแล้ว ปลูกต้นไม้รักโลก คนรักโลก อืดอืดอืดได้อะไรมาเนี่ยเฮ้ย หิวเนี่ยหิวอยู่กินเลย อร่อยจัด โซยเข้าไป เดี๋ยวเราตัดไม้กัน เอ็ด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 เฮ้ยเจอเห็ดเห็ดอะไรเนี่ยเห็ดหลินจือปะเนี่ยกินได้ปะ เห็ดอะไรวะ เดี๋ยว เขาบอกว่าการที่เราอยู่ในป่าเราต้องกินอาหารสุก เพราะบางอย่าง มันไม่ดี ห่วยแล้วกูตั้งไปยังไงเนี่ย เอฟนี่ ฟาร์มเลย คืนนี้กูรวยแน่เฮ้ยอะไรเนี่ยซ้ายปะ ขุดดิ ไม่ใช่แล้วขุดอะพี่แอกเหรอธรรมชาติจัง ได้มาอ๋อแซนทรายนี่ไง โหอัจฉริยะว่ะ พูดอย่างเคยเล่นไหนกูเคยเล่นมาแล้วเนี่ย ตัด ขุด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  เอาขุดเอาบักแอปเปิลดีกว่า เฮ้ยมันจะแตกแล้วว่ะ บักแอปเปิลบักแอปเปิลเฮ้ยจะเห็นแล้วเห็นแล้วนะ ชึบชึบให้ดอกไม้มันทำอะไรได้เนี่ย ตัดให้หมด เดี๋ยว ขอกลับไปทำมันนี่ก่อน กองพื้นกองพื้น นี่กองไฟ นี่อะไรอ่ะ factory อ่ะโรงงาน นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำใช้อะไรอ่ะ หญ้า4 wood 4 stone 6อันนี้น้ำใช้ wood 4 coal 4ขาด coal เหรอ เดี๋ยวเอาโรงงานมาก่อนแล้วก็เอาห้องน้ำมา แล้วก็ใส่เบิ่งซิ ว่าอารยธรรมเราจะเป็นอย่างไร โปะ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 ปึ๊บเข้าน้ำขี้แตกเลยกูอาฮาถือขี้มา จิ้มไก่เอาขี้จิ้มไก่อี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 เอาเฮ้ยขี้จิ้มไก่ไก่ตายหาเสยเลยกู จะบ้าวะ แล้วอีกอันนะ factory เดี๋ยวตั้งไกลลงขี้ เดี๋ยวเหม็นเดี๋ยวเหม็น ตั้งนี้แล้วกัน เซิร์ฟวางใกล้กันใช้งานง่าย ไหนทำไม่ได้อุ้ย wood well บาเวลเฮียเทเวล ปั๊บปั๊บอันนี้อะไรอะ storage เอ้ย storage เปล่า ฟิลอะไรอะไอฟิลอะไรไม่รู้อะ กูซื้ออันนี้มาก่อน กูกลัวทุกสิ่งทุกอย่างอะ กูตั้งเลย โบะไหน wood อัปเกรดได้ใช้ bone ใช้ wood ใช้ stone มาใช้งานได้ไปเนี่ย เอ้ยเฮ้ย สัตว์มืดอีกแล้วเดี๋ยว กูกลัวทุกอย่างเลยตอนเนี้ย เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไรน้องตัวอะไรตัวอะไรน้องตัวอะไร น้องตัวอะไรนี่น้อง รู้ว่าพังละ ไหนย่างเห็ดได้เอ้ยย่างได้เว้ย กินได้ไหมเนี่ยโอ้ยกินได้วะ ไม่มีเนื้อมีเนื้อ มีขี้ เอ้ยน้องตัวอะไรน้องตัวอะไร น้องตัวอะไรน้อง โอ้ยได้ตั้ง5 บาท อย่ารวยเลยกู เงินจะทำเหี้ยอะไรได้เนี่ย เออหิวน้ำแดกเลยกู อัด เฮ้ยตัวได้น้องตัวได้น้อง น้องตัวได้นี่น้อง เออ กูขุดหรือกูตีเนี่ย กูขุดหรือกูตี โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูพังหมดแล้วบานกู โอ้ย เดี๋ยวแบนเดด ไก่เอ้ยไม่ละเอ้ย ตัวอะไรน้องตัวอะไรน้องตัวอะไรตัวอะไรนี่น้อง อุ้ยตังค์เยอะอยู่ ทำไปเล่น เดี๋ยว นี่จะแตกละครับนี่เลยนี่เลย ไม่กลัวใครทั้งนั้นแหละ แต่เดี๋ยว นี่อะไรอ่ะทำเลยเอ้ย น้องทำได้ไงน้อง นี่กูขุดเหล็กเลย สวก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  เรียบร้อย ขุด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 เลยขุดขุดอีก เดี๋ยววันนี้เป้าหมายเรา ขอ ทำที่กินน้ำแล้วกันหานี่ หาอะไรวะหาโค หาหินเอ้ยไม่ใช่หาอะไรวะ หาถ่าน โอ้ยสมองโอ้ยเจอละเจอไวจัง ดีแท้ เดี๋ยวก่อนขุดถ่านขอขุดอย่างอื่นก่อนแล้วกันเอ๊บเอ๊บเอ๊บ เอ๊บ เอ๊บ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 นี่ เอ๊บเฮ้ยเฮ้ยหมูทอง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 ไอ้ทองไอ้ทองไอ้ทองไปไม่รอพี่เลย โอ้ย กูหิวน้ำอีกแล้วกูไม่ไหวแล้วกูต้องขุดซาโคแล้วอ๋อ เรื่องฝนอะไรอะ หยุดตกแป๊บมึงหยุดตกละ ฐานพอไหมเนี่ย6 อันพอดีเป๊ะ เดี๋ยวจะเสื้อ ไผ่ก็บ่เสื้อดอกอุ้ยปวดขี้ขี้ก่อน กูรวยขี้เลยทีนี้ เดี๋ยว ขุดได้ไหมเนี่ย เบะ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 อุ้ยแตกเฉยกูนึกว่าจะไม่แตกหรอก นี่แล้วปลาปลามาแล้วครับปลาปลาก็บ้าแล้ว ต่อลงไปซึบ เติมน้ำจ้าพี่น้อง เติมน้ำไงเชื่อคู่เหรอ แต่มีขวดอยู่ดิ อะไรด้วยน้ำเขียว อ๋อนี่ไงมันใช้น้ำสองอันได้ อ๋อเข้าใจแล้ว เติมปุ๊บ ฟึบ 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 นี่เดี๋ยวน้ำกูจะหมดแล้ว ฟึบ ฟึบเติมครับ ฟึบ ฟึบเติมครับฟึบ ฟึบเติมครับเก็บน้ำเรียบร้อยครับ กินได้ปะเนี่ย ใส่ลองซีมเบิ่งอึ๊บ โอ้เพิ่มโคตรหน่อยเลย ไหนเพิ่มเท่าไหร่46 86เฮ้ยเยอะอยู่ ใครว่ามันเพิ่มน้อยเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวกูตีปากเลย กินให้อิ่มดิ กูกินน้ำท้องแตกตายไปเลย เรียบร้อยอิ่มแล้วครับ โอเควันนี้ก็ขออนุญาต ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ EP หน้าเดี๋ยวพาทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน สำหรับ EP นี้จบไปก่อนนะครับผมโอเคบ๊ายบาย